แดดตอนเช้าส่องลอดรั้วไม้ไผ่ ลมเย็นๆพัดเบาๆผ่านต้นกล้วยในสวน นินยืนรดน้ำผักอยู่ท้ายบ้าน มือถือสายยาง ใจนิ่งๆตามแบบของเขา เขาเป็นคนพูดน้อย แต่ขยันเป็นอันดับหนึ่ง ใครๆก็ชมไม่ขาดปาก สวนหลังบ้านนี้ ปลูกทั้งมะม่วงมะละกอกล้วยและผักสวนครัว นินกับพ่อแม่ช่วยกันดูแล แต่ส่วนใหญ่เขาเป็นคนแบกแรงหลัก ตั้งแต่เช้าเย็นๆ เห็นหน้าเขาอยู่ในสวน ไม่เคยขาดสักวัน แก้มเดินถือข้าวกล่องมาให้ ใส่ผ้ากันเปื้อนลายดอกไม้ หน้าตายิ้มละไม พักกินข้าวก่อนเดี๋ยวแดดแรง แก้มยื่นข้าวให้ พร้อมน้ำเย็นในกระติก นินรับเงียบๆ พยักหน้าเบาๆแล้วนั่งลงใต้ต้นมะม่วง แก้มเป็นแฟนของนิน คบกันมาตั้งแต่เรียนจบม.3 จนตอนนี้อายุ20กว่าแล้ว เธอไม่ใช่คนสวยจัด แต่ดูแล้วอบอุ่น มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนเต็มตัว ทุกเช้าเธอจะมาช่วยเด็ดผัก หิ้วของไปขายตลาด และกลับมาหุงข้าวรอ แม่ของนินรักแก้มเหมือนลูกสาว เคยพูดว่า ดีนะลูกคนนี้ใจเย็นไม่โวยวาย พ่อของนินก็เห็นด้วย บอกเสมอว่า อยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่ต้องระแวง บ้านสองหลังที่อยู่ติดกัน แทบจะกลายเป็นบ้านเดียวกันไปแล้ว แต่มีอย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้ คือนินไม่เคยบอกแก้มว่าเขารักเธอ เขาไม่ใช่คนพูดเก่ง จะให้พูดคำหวานก็ไม่กล้า ได้แต่ทำดีให้ดูแทน แต่แก้มก็เข้าใจ เธอไม่เคยเร่งรัดอะไร แค่ได้อยู่ข้างๆก็พอใจแล้ว เช้านั้นนินบอกว่า พรุ่งนี้ต้องไปขายของที่กรุงเทพกับลุงแดง แก้มเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วก็ยิ้ม เดินทางปลอดภัยนะกินข้าวให้ตรงเวลา เธอยื่นถุงผ้าเล็กๆให้ ข้างในมีขนมกับผ้าเย็น เอาไว้อ่านใจบ้านเวลาคิดถึง นินรับมาเงียบๆ สายตาเขามองแก้มครู่หนึ่ง เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เขาก็ไม่ได้พูด แค่พยักหน้าเบาๆแล้วเดินกลับไปรดน้ำผักต่อ รถกระบะคันเก่าของลุงแดง วิ่งช้าๆไปตามถนนสายหลักฝ่าหมอกตอนเช้า ท้ายรถมีผลไม้เต็มคัน ทั้งมะม่วงกล้วยสับปะรด มัดเรียงกันแน่นเอียด นินนั่งนิ่งๆข้างลุงแดง ใจคิดถึงบ้านแต่ไม่พูดอะไร นี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะไปขายของถึงกรุงเทพอยู่หลายวัน ลุงแดงบอกว่า ไปช่วยลุงหน่อยเดี๋ยวมีค่าขนมให้ นินก็พยักหน้า เพราะอยากเปิดหูเปิดตา ไม่เคยออกจากจังหวัดเลย ตลาดนัดในเมืองวุ่นวายมาก คนเยอะรถเยอะ เสียงดังทุกมุม นินช่วยยกของตั้งแต่เช้ายันสาย เหงื่อท่วมตัวแต่ไม่บ่น เขามองซ้ายมองขวา ทุกอย่างดูใหม่ไปหมด แม้แต่ร้านข้าวก็ยังมี10แบบให้เลือก แล้วเธอก็เดินเข้ามา พร้อมเสียงหัวเราะใสๆที่สะดุดหูเขาทันที ผู้หญิงคนนั้นชื่อพลอย เป็นหลานสาวของลุงแดงมาช่วยขายของช่วงปิดเทอม เธอแต่งตัวสดใส ใส่กางเกงยีนเสื้อสีชมพู ผูกผมสูงแบบที่นินไม่เคยเห็นมาก่อน นี่นินเหรอที่ลุงเล่าว่าเก่งทุกอย่าง พลอยยิ้มพร้อมยื่นมือมาให้จับ นินยื่นมือไปจับเบาๆ ใจเต้นแรงแบบแปลกๆ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ช่วยกันขายนะเดี๋ยวเราสอนเรียกลูกค้าให้ พลอยพูดพลางหัวเราะ นินพยักหน้าเงียบๆ แต่แอบมองพลอยเป็นระยะ ทุกทีที่เธอหันมาก็ใจหวิวหวิว เธอพูดเก่งยิ้มเก่ง มีลูกค้าผู้ชายแวะมาซื้อตลอด ทำให้นินเริ่มรู้สึกแปลกๆ ทั้งที่เพิ่งเจอกันไม่ถึงชั่วโมง แต่ใจเขากลับไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย ตอนพักเที่ยง พลอยนั่งกินข้าวกล่องใกล้ๆเขา แล้วพูดขึ้นเบาๆ คนบ้านนอกใจดีเนอะไม่เหมือนคนกรุง เธอยิ้มก่อนจะจิ้มไข่ดาวใส่ปาก นินได้แต่หัวเราะเบาๆ ไม่รู้จะตอบยังไง แต่ในใจรู้สึกดีแปลกๆ พอตกเย็น พลอยยื่นโทรศัพท์ให้ ขอเบอร์หน่อยจะได้ทักไปเรื่องขายของ นินลังเลนิดหนึ่ง แต่ก็พิมพ์เบอร์ลงไปเงียบๆ ใจเต้นแรงแบบไม่เคยเป็นมาก่อน คืนนั้น นินนอนอยู่ในห้องเก็บของข้างร้าน พลิกตัวไปมาจนตี 2 คิดถึงคำพูดของแก้ม กับรอยยิ้มของพลอย ทั้งสองคนวนอยู่ในหัวไม่หยุด เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่า ใจของคนเรามันหวั่นไหวได้ง่ายขนาดนี้ นินกลับมาบ้านในอีก3 วัน พร้อมผลไม้ที่เหลือกับเสื้อผ้าเต็มกลิ่นฝุ่น แก้มออกมาต้อนรับหน้าเรือน มือถือผ้าเช็ดหน้า ยิ้มบางๆอย่างดีใจ เหนื่อยไหมเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยเล่า น้ำเสียงเธอนุ่มเหมือนเดิม นินพยักหน้าเบาๆ ไม่พูดอะไรเยอะ เดินเข้าห้องไปเงียบๆ แต่ระหว่างที่อาบน้ำ ใบหน้าของแก้มกับพลอย วนในหัวเขาสลับกัน เขาไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมภาพของพลอยถึงโผล่มาบ่อยกว่า คืนนั้นมือถือของนิวสั่นเบาๆข้างหมอน เป็นข้อความจากพลอย ถึงบ้านแล้วเหรอ ตามด้วยรูปแมวทำตาปริบๆที่เธอถ่ายส่งมา นินยิ้มเล็กๆแบบไม่รู้ตัว ก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไปว่าถึงแล้ว หลังจากนั้นข้อความก็เริ่มมาตอนเช้าช่วงบ่ายก่อนนอน บางวันก็แค่ทักว่ากินข้าวยัง บางวันก็ส่งรูปอาหารมาถามว่าเคยกินไหม นินรู้ว่าไม่ควรตอบบ่อย แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะเปิดดูทุกครั้งที่มีแจ้งเตือน แก้มเริ่มสังเกตได้ว่าช่วงนี้นินเล่นมือถือบ่อยขึ้น แล้วก็แอบยิ้มคนเดียว คุยกับใครเหรอ เธอถามด้วยน้ำเสียงปกติ แต่สายตาไม่ปกติเท่าไหร่ ลุงแดงส่งรูปผลไม้มา นินตอบสั้นๆ พร้อมเก็บมือถือไว้ใต้หมอน วันต่อมา แก้มหุงข้าวแล้วเดินเอาไปให้นินที่สวน แต่เขาไม่อยู่ ถามแม่ก็บอกว่าไปในตัวเมือง บอกจะไปเอาปุ๋ยแต่ก็หายไปครึ่งวัน แก้มนั่งรอที่ศาลาหน้าสวน จนข้าวเย็นก็ยังไม่เห็นคนกลับ ความเงียบของนิน เริ่มกลายเป็นรอยร้าวเล็กๆในใจแก้ม เธอไม่เคยห้ามไม่เคยหวง เพราะเชื่อใจเขาเสมอ แต่ความเงียบแบบนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อน มันเหมือนกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง คืนนั้นนินกลับบ้านตอนเกือบ3 ทุ่ม บอกว่ารถติดในเมือง แก้มไม่ได้ว่าอะไร แค่วางจานข้าวลงตรงหน้าเขา แล้วพูดเบาๆว่ากินก่อนเดี๋ยวค่อยนอน แต่นินไม่รู้เลยว่าระหว่างเขาก้มกินข้าว สายตาของแก้มกำลังมองเขานิ่งๆไม่กระพริบ เช้าวันอาทิตย์ นินตื่นแต่เช้า อ้างว่าจะไปส่งของให้ลุงแดงในเมือง แก้มจัดกระติกน้ำกับข้าวเหนียวหมูทอดให้ ยัดใส่ถุงผ้าให้เขาหิ้วไปกินระหว่างทาง รีบไปรีบกลับนะ แก้มพูดยิ้มยิ้ม มือแตะไหล่นินเบาๆก่อนเขาจะก้าวขึ้นรถ แต่ปลายทางของนินไม่ใช่ตลาดหรือโกดังลุงแดง แต่เป็นห้องเช่าข้างห้างในเมือง พลอยเปิดประตูออกมารับ ใส่เสื้อยืดตัวหลวม ผมหยักๆยังไม่หวี มาถึงก่อนเวลาอีก เธอยิ้ม ดึงแขนเขาเข้าห้องอย่างสนิทใจ นินรู้ว่ามันไม่ควร แต่ก็ไม่ได้ห้ามตัวเอง เขาคิดแค่ เดี๋ยวค่อยเลิก ทั้งสองนั่งดูทีวีกินขนมพูดเล่นกันเหมือนคู่รัก แต่ไม่มีใครเอ่ยถึงคำว่าแก้ม สายพลอยหยิบมือถือมาถ่ายรูปเซลฟี่คู่ นินยิ้มอายๆแล้วก็ยอมให้ถ่าย รูปนั้นถูกโพสต์ขึ้นเฟซบุ๊กของพลอยในตอนเย็น พร้อมแคปชั่นกำกวม ของฝากจากบ้านสวนใบไม้ร่วงตามสายลม ไม่มีแท็กไม่มีชื่อ แต่มีหน้านินชัดแจ๋ว นินเลื่อนดูแล้วก็ถอนหายใจรู้ว่าเสี่ยง แต่ไม่กล้าขอให้ลบ ขณะเดียวกันที่บ้านสวน แก้มนั่งเด็ดถั่วฝักยาวอยู่คนเดียว มือถือสั่นเบาๆข้างตัว เพื่อนของเธอส่งรูปมาพร้อมข้อความว่า ใช่แฟนแกไหมอยู่กับใครไม่รู้ แก้มมือชาวูบ ภาพที่เห็นคือนินในรูปนั้น กับผู้หญิงที่เธอไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน คืนนั้นแก้มไม่พูดอะไร เธอรอให้เขากลับแล้ววางมือถือไว้บนโต๊ะตรงหน้าเขา นินมองรูปนั้นเงียบไปนานแล้วก็พูดเบาๆว่า เขาแค่แกล้งถ่ายเล่นๆ แก้มไม่พูดสักคำ แค่เดินเข้าไปในห้อง ปิดประตูไว้เงียบๆ นินนั่งอยู่ตรงนั้น มือกุมหัวใจเต้นแรงแบบไม่ใช่เพราะรัก แต่เพราะเริ่มกลัว กลัวจะเสียสิ่งที่เคยมี แต่ก็ยังละมือจากสิ่งใหม่ไม่ได้ เขาคิดว่าควบสองไปก่อน เดี๋ยวอะไรนิ่งค่อยเลือกทีหลัง ช่วงหลังๆมานี้ นินเริ่มหายตัวไปบ่อยขึ้น ทั้งวันธรรมดาและวันหยุด แก้มถามก็ตอบสั้นๆ บางทีก็บอกไปสวนหญ้า บางทีก็บอกว่าไปรับของกับลุงแดง แต่เธอรู้ในใจว่ามันไม่ใช่เหตุผลจริง เพราะนินไม่เคยหายหลายชั่วโมงแบบนี้มาก่อน แก้มยังคงตื่นแต่เช้า หุงข้าวต้มน้ำพับผ้า เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอไม่โวยวายไม่ถามซ้ำ แต่ก็ไม่ยิ้มเหมือนแต่ก่อน บางคืนเธอจุดตะเกียงแล้วนั่งเฉยๆ มองออกไปนอกบ้าน รอแสงไฟหน้ารถที่ไม่รู้จะมาถึงกี่โมง ด้านนินพออยู่กับพลอยก็สบายใจแบบหนึ่ง เหมือนหลุดออกจากกรอบ พลอยหัวเราะเก่งพูดตรงๆ ไม่เกรงใจใคร ไม่ต้องมากพิธีหรือวางมาด เธอเริ่มพูดบ่อยขึ้นว่า เบื่อไหมกลับไปเจอแต่สวนกับบ้านเก่าๆนะ บางวันพลอยก็อ้อน บอกให้นินอยู่ต่ออีกหน่อย อย่าเพิ่งกลับ บางวันก็พูดตรงๆ ถ้าไม่คิดจะจริงจังก็ไม่ต้องมาให้หวัง นินเริ่มสับสน เขาไม่ได้อยากทิ้งใคร แต่ก็ไม่อยากเสียน้ำใจใครเหมือนกัน เวลานั่งคนเดียว เขามักคิดวนไปวนมา แก้มกับพลอย ใครคือคำตอบจริงๆ แก้มคือคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ แต่พลอยคือคนที่อยู่ด้วยแล้วใจเต้น เขาบอกตัวเองทุกครั้งว่าขอคิดอีกนิดเดี๋ยวค่อยเลือก แต่เขาไม่รู้เลยว่าคนบางคนไม่ยืนรอให้เลือกตลอดไป และคนอีกคน ก็ไม่ได้ทนอยู่ในเงาใครได้นาน เย็นวันหนึ่งพลอยมองหน้านินนานผิดปกติก่อนจะพูดชัดๆว่า ถ้าไม่คิดจะเดินไปด้วยกันอย่าดึงมือฉันไว้อีกเลย นินเงียบพูดอะไรไม่ออกได้แต่มองพื้นแล้วกลืนน้ำลายลงคอ ในขณะเดียวกัน แก้มก็หันหน้าเข้าหากระจกถอดแหวนที่ใส่มาตลอดแล้ววางไว้บนหิ้ง เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่ตาแดงๆเหมือนผ่านมาหลายคืนที่ไม่ได้นอน เช้าวันนั้นฝนตกฟ้าครึ้มทั้งหมู่บ้าน เหมือนฟ้ารู้ว่ากำลังจะมีเรื่อง แก้มนั่งใต้ชายคามือคอยเช็ดหยดน้ำฝนที่สาดเข้ามาตาเหม่อมองถนน มือถือเธอวางอยู่ข้างตัวเปิดไว้ที่หน้า Facebook ของพลอย มีรูปใหม่ขึ้นเมื่อคืนรูปพลอยกับนินยืนอยู่หน้าห้องเช่ามือเกี่ยวกันเหมือนคู่รัก แก้มมองรูปนั้นนานมากนิ่งจนน้ำฝนไหลมาถึงเท้าก็ยังไม่ขยับ เธอไม่ได้พูดอะไรแค่ยิ้มจางๆเหมือนคนหมดแรงจะโกรธ นินกลับมาบ้านตอนบ่ายฝนยังไม่หยุดตกรองเท้าเปียกแฉะเข้ามาในบ้าน เขาเห็นแก้มนั่งอยู่เงียบๆกับมือถือที่หันจอเข้าหาเขา นินชะงักทันทีสายตาเขาไปหยุดอยู่ที่รูปนั้นแล้วเงียบไปทั้งคน รูปนี้คืออะไร แก้มถามเสียงนิ่งๆไม่ตะโกนไม่ด่าไม่ร้องไห้ ไม่มีอะไรมันแค่แกล้งถ่ายกัน นินตอบเบาๆทั้งที่ในใจรู้ว่ามันโกหก แก้มพยักหน้าไม่ซักต่อไม่พูดอีกเลยแล้วก็เดินเข้าห้องไปอย่างช้าๆคืนนั้นบ้านเงียบมากได้ยินแค่เสียงฝนหยดบนหลังคากับเสียงจิ้งหรีดข้างสวน นินนั่งอยู่ตรงชานบ้านสูดลมหายใจลึกๆเหมือนจะไล่ความอึดอัดในอก พ่อเดินออกมานั่งข้างๆไม่พูดสักคำก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆ แก้มไม่ใช่คนโง่เขาแค่เลือกจะไม่พูด พ่อพูดช้าๆมองไปในความมืด บางอย่างถ้าเราทำพังเองมันซ่อมไม่เหมือนเดิมหรอกลูก นินหันไปมองพ่อตัวเองอยากพูดอยากอธิบายแต่พูดไม่ออก วันต่อมาแก้มตื่นเช้ากว่าทุกวันจัดเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเล็กๆใบเดียว เธอไม่ร้องไม่บอกลา แค่เดินไปยกมือไหว้พ่อแม่ของนินแล้วยิ้มจางๆ ขอบคุณที่ดูแลหนูมาตลอด เธอพูดแค่นั้นแล้วเดินจากไปไม่หันหลังกลับ นินออกมาทันเห็นเธอขึ้นรถกระบะของญาติ แวบหนึ่งที่เธอมองมาไม่มีทั้งความโกรธหรือรัก มีแค่สายตาว่างๆเหมือนคนที่หมดใจแล้วจริงๆ หลังจากแก้มจากไปบ้านสวนก็เงียบผิดปกติ ต้นไม้ก็เหมือนไม่สดใสเหมือนเดิม นินอยู่บ้านได้แค่ไม่กี่วัน ใจก็รุ่มร้อนเหมือนมีอะไรค้างคาอยู่ในอก สุดท้ายนินตัดสินใจเก็บเสื้อผ้า โทรหาพลอยแล้วขึ้นรถเข้ากรุงเทพทันที พลอยมารับเขาหน้าปากซอย แต่งตัวจัดจ้านเหมือนเดิม ฉีดน้ำหอมแรงจนเวียนหัว ย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยไหม พลอยพูดพร้อมหัวเราะ จับแขนเขาไว้แน่น นินไม่ได้ตอบทันที แต่ก็เดินตามเธอเข้าห้องไปอย่างเงียบๆ ห้องเช่าเล็กๆข้างตลาด วางของรกๆเต็มพื้น เสื้อผ้ากองบนโซฟา นินนั่งมองรอบห้อง ไม่ใช่ที่ที่เขาคุ้นเคย แต่ก็พยายามจะชินให้ได้ อยู่ด้วยกันเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง พลอยพูดเสียงหวานแล้วลุกไปต้มมาม่าให้เขา สัปดาห์แรกผ่านไปเร็วมาก พลอยพานินไปเที่ยวไปกินไปเจอเพื่อนเธอ ทุกอย่างดูสนุกตอนแรกๆ แต่พอผ่านไปหลายวัน นินเริ่มรู้สึกแปลกๆ พลอยตื่นสายทุกวัน ไม่ทำกับข้าวไม่ซักผ้า ใช้เงินเหมือนน้ำ เธอเริ่มบ่นว่าเงินไม่พอใช้ ขอให้นินโอนเงินจากบ้านสวนมาเพิ่ม ถ้ารักกันก็ช่วยกันหน่อยสิ คำพูดที่ฟังแล้วรู้สึกเหมือนถูกขู่เบาๆ นินเริ่มโทรหาพ่อแม่บ่อยขึ้น เสียงแม่ก็เงียบๆไม่เหมือนเดิม พ่อก็ถอนหายใจบ่อย เขารู้ว่าพวกท่านรู้เรื่องทั้งหมด แต่ก็ไม่พูดอะไรให้เขาคิดเอาเอง ในใจเขาก็เริ่มคิด นี่มันคือความรักจริงๆหรือเปล่า ค่ำวันหนึ่ง นินกลับห้องก่อนเวลา เพราะตลาดปิดเร็วเพราะฝนตกหนัก พอเปิดประตูเข้าไป เขาเห็นรองเท้าผู้ชายคู่หนึ่งวางอยู่หน้าห้อง เสียงหัวเราะเบาๆกับเสียงพูดคุยในห้อง ทำให้ใจเขาเต้นแรงแบบไม่ดี เขาเดินช้าๆไปที่ประตูห้องนอน แล้วก็ได้ยินเสียงที่ไม่ควรได้ยิน พลอยหัวเราะกับผู้ชายอีกคน เรียกกันด้วยชื่อเล่นที่นินไม่เคยได้ยินจากปากเธอ นินยืนอยู่นานมาก ก่อนจะเดินออกจากห้อง โดยไม่พูดอะไรสักคำ คืนนั้นเขานอนที่ป้ายรถเมล์ มือถือหมดแบต เงินเหลือไม่ถึงร้อย เสียงฝนกระทบหลังคาเหล็ก ทำให้เขาคิดถึงวันที่แก้มเดินจากไป หลังจากคืนนั้น นินนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์จนเช้า ฝนก็ยังไม่หยุดตก เขานั่งกอดเป้ใบเก่า เสื้อผ้าในกระเป๋าชื้นแฉะ ใจมันก็ชื้นไม่ต่างกัน เขาไม่มีแรงจะโกรธพลอย มีแต่คำว่าสมควรวนอยู่ในหัว พอเช้าเริ่มสว่าง นินก็โบกรถกลับบ้านสวน ตลอดทางเงียบสนิท ทุ่งนาเรียงยาวสองข้างถนน เดิมเคยดูสวย แต่วันนี้กลับดูห่างไกล เขาคิดถึงแก้ม คิดถึงข้าวเช้าร้อนๆ คิดถึงเสียงตะหลิวกระทบกระทะ รถจอดหน้าบ้าน นินเดินลงมาเงียบๆ ฝุ่นจับรองเท้าเป็นคราบ บ้านดูเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เงียบแปลกๆ ไม่มีเสียงใครสับผักหรือต้มน้ำ เขาเดินเข้าบ้าน ตะโกนเรียกแม่ แต่ไม่มีเสียงตอบ ผ่านไปไม่ถึง5 นาที ลุงที่อยู่บ้านติดกันเดินมาหา สีหน้าเครียดเอ็งเพิ่งกลับมาหรอวะ ลุงถามเสียงนิ่ง ไม่ยิ้มไม่ทักเหมือนเมื่อก่อน นินพยักหน้า แล้วถามกลับว่าแม่อยู่ไหนครับลุงแก้มละ ลุงถอนหายใจแล้วชี้ไปที่ต้นมะม่วงข้างบ้าน ไปนั่งฟังดีๆก่อนลูก นินนั่งลงกับพื้น ลุงเล่าช้าๆว่าแก้มย้ายออกไปหลายวันแล้ว ไม่ได้บอกใคร เธอเอาเสื้อผ้าใส่กระเป๋าใบเดียว ทิ้งแหวนกับจดหมายไว้ให้แม่ของนิน ในจดหมายมีแค่ไม่กี่ประโยค แต่ทำเอาแม่ร้องไห้ไม่หยุดทั้งคืน หนูรักเขาเต็มหัวใจ แต่ใจเขาไม่เคยมีหนูเต็มที่ แค่นั้นไม่มีคำว่าลา หลังจากนั้นไม่กี่วัน พ่อกับแม่ของนินก็เริ่มขายสวนทีละแปลง เหมือนไม่อยากอยู่ต่อ นินเดินไปรอบๆบ้าน เห็นต้นกล้วยที่เคยปลูกร่วมกับแก้มกำลังออกเครือ แต่ไม่มีใครมาคอยหั่นเครือใส่ตะกร้า ไม่มีใครยิ้มแล้วพูดว่า ไว้เอาไปขายตลาดเช้านะ เขาเดินเข้าไปในห้องของแก้ม ผ้าปูที่นอนถูกพับเก็บไว้เรียบร้อย บนหิ้งมีแหวนเงินวงเล็กวางอยู่ ข้างๆมีกระดาษแผ่นหนึ่งพับไว้อย่างดี นินคลี่กระดาษออก เป็นลายมือแก้มที่เขาจำได้ดี เขาอ่านแล้วก็วางไว้เหมือนเดิม ตอนนั้นเองเขารู้สึกได้ชัดเจนว่า เขาไม่ได้แค่เสียผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เขาเสียคนที่รักเขาที่สุดไปแบบที่ไม่มีวันได้กลับมาอีกแล้ว ผ่านไปหลายเดือน นินยังอยู่ที่บ้านสวน แต่สวนไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว ผักที่เคยปลูกไว้ แห้งเหี่ยวไปเกือบหมด มีแต่หญ้าขึ้นแทน ต้นมะม่วงออกลูกไม่ทันเก็บ บางลูกร่วงลงดิน เน่าอยู่ใต้ต้น นินไม่ค่อยพูดกับใครไม่ไปตลาดไม่โทรหาเพื่อนแค่ตื่นมาก็รดน้ำต้นไม้เงียบๆทุกเช้าเขาจะนั่งใต้ต้นกล้วยที่เคยตัดเครือกับแก้มมองออกไปไกลๆเหมือนรออะไรสักอย่าง แต่เขาก็ไม่รู้ว่ารออะไร เพราะสิ่งที่เขาเคยมีมันไม่มีอีกแล้ว แม่ไม่พูดเรื่องแก้มอีกเลยพ่อก็เงียบเหมือนกัน แต่ทุกคนมองนินด้วยสายตาเดิมๆสายตาที่ไม่ได้ตำหนิแต่ก็ไม่ได้เอ็นดูเหมือนก่อน มันคือสายตาของคนที่หมดหวังกับบางอย่าง จนวันหนึ่งลุงแดงขับมอไซค์มาหาที่บ้านยื่นซองขาวเล็กๆมาให้ เพื่อนแม่เองฝากมาให้ ลุงพูดสั้นๆแล้วก็รีบบิดรถกลับไป นินเปิดซองออกช้าๆเป็นรูปไปหนึ่งรูปแก้มนั่งอยู่หน้าร้านชำเล็กๆเธอใส่ผ้ากันเปื้อน กำลังยิ้มให้เด็กชายตัวเล็กๆที่ยื่นขนมให้เธอถือ ข้างหลังมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่จับไหล่เด็กเบาๆดูจากสายตาน่าจะเป็นพ่อเด็ก นินนิ่งอยู่กับที่นานมากมือที่ถือรูปเริ่มสั่นแต่น้ำตาไม่ไหล เขาแค่หลับตาลงช้าๆเหมือนยอมรับสิ่งที่เห็นโดยไม่ปฏิเสธอะไรอีก คืนนั้นเขาจุดตะเกียงนั่งมองสวนมืดๆที่ไร้เสียงคนพูดคุย ลมพัดผ่านใบไม้เสียงซ่าซ่าคล้ายกับเสียงแก้มหัวเราะในอดีต แต่มันก็แค่เสียงลมที่พัดผ่านแล้วก็เงียบหายไป เขาพึมพำเบาๆกับตัวเองเหมือนพูดให้ต้นไม้ฟัง เราเคยมีอะไรดีๆอยู่ข้างตัว แต่มัวลังเลจนมันเดินจากไปเอง แล้วเขาก็เงียบไม่พูดอะไรอีกเลยทั้งคืน เช้าตรู่วันหนึ่งอากาศเย็นกว่าทุกวันลมพัดจนใบไม้ร่วงเกลื่อนลาน นินตื่นมาเปิดหน้าต่างมองดูสวนที่เริ่มกลับมามีสีเขียวอีกครั้ง เขาปลูกผักใหม่ไว้บางแปลงตัดแต่งต้นไม้เก่าๆให้ดูไม่รกร้าง ทุกเช้าเขาจะชงกาแฟดำนั่งจิบช้าๆบนขอนไม้ข้างบ้านไม่เปิดเพลงไม่เปิดทีวี เขาเริ่มเรียนรู้การอยู่คนเดียวไม่เร่งรีบไม่คาดหวังแค่ปล่อยให้วันผ่านไปช้าๆบางวันก็มีเด็กนักเรียนผ่านมาหน้าบ้านนินยิ้มให้เบาๆเหมือนทักทายโดยไม่ต้องพูด พ่อกับแม่ย้ายไปอยู่กับพี่สาวในตัวเมืองเหลือเขาเฝ้าบ้านคนเดียว ไม่มีเสียงคนเรียกชื่อจากหลังบ้านไม่มีใครถือข้าวกล่องมาให้ใต้ต้นมะม่วง แต่ก็ไม่มีใครรอให้เขากลับมาสายไม่มีน้ำตาให้เขาต้องรับผิดชอบอีก เย็นวันหนึ่งเขาเอารูปแก้มที่เคยเก็บไว้ในกล่องมาปัดฝุ่นแล้ววางไว้บนหิ้ง รูปนั้นคือรูปที่เธอยิ้มตอนช่วยเขาหิ้วตะกร้าผักที่ตลาดเมื่อหลายปีก่อน รอยยิ้มในรูปยังเหมือนเดิม แต่คนในรูปไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว เขาหยิบกระดาษมาเขียนอะไรบางอย่าง วางไว้ใต้กรอบรูปเงียบๆ ในนั้นเขียนว่าขอบคุณที่เคยรักเราโดยไม่ต้องขอ ขอโทษที่ไม่เคยเลือกให้ชัดเจน เขาเขียนช้าๆไม่ขีดทิ้ง เหมือนอยากให้ทุกคำเป็นรอยจำที่ไม่ลบง่ายๆ ค่ำวันนั้นฝนตกลงมาอีกครั้ง เหมือนวันที่แก้มเดินจากไปไม่มีผิด นินนั่งมองสายฝนผ่านหน้าต่าง ฟังเสียงน้ำหยดบนกระเบื้องเก่าๆอย่างเงียบงัน เขาไม่โทษใครอีกแล้ว ไม่โกรธใคร แม้แต่ตัวเอง ก็เริ่มให้อภัยได้ทีละนิด สุดท้ายแล้วเขาเข้าใจว่า คนที่เรารักถ้าเราไม่ชัดเจนพอ เขาก็ไม่จำเป็นต้องรอ